กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ วิ่งบนล่างนะครับมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับชอบส่วนตัวนะครับ วิ่งบนล่างนะครับเด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักหกเด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักหกนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ หก เจ็ด สี่ สาม หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ สาม หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับหวยซองหวยแก้วนะครับท่านผู้ชม หวยซองหวยแก้วนะครับบนนะครับให้หลักศูนย์นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับสายวิ่งสายลูดชอบศูนย์งวดนี้จัดเลยนะครับ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ สามตัวหนึ่งชุดนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์นะครับล่างนะครับให้หลักหกนะครับท่านผู้ชมเด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับสายวิ่งสายลูดชอบหกวันนี้จัดเลยนะครับ หกศูนย์ หกห้า หกศูนย์ หกห้า หกศูนย์ หกห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองหวยแก้วนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับชุดพิเศษล่างจัดหนักๆนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับแอดคมนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชุดพิเศษล่างจัดหนักๆผิดถูกต้องขออภัยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับหนึ่งมีนาหกห้านี้นะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนปลดหนี้ปลดสินกราบสวัสดีครับ